I'll cover you! Can you move?
We cannot lose this critical objective. The enemy has taken objective Bravo one.
เอ้าไอ้สัตว์ ตาย ข่วยแม่งเหี้ย ไอ้ระเบิดเหี้ยนั่นมันลุกขึ้นช้าขนาดนั้นเลยเหรอ กูแล้วแม่งไอ้เหี้ยชีวิตบอกอยากให้ผู้เล่นประสบอันนี้เหมือนจริงเสมือนจริงเสมือนจริงเสมือนเหี้ยอะไรสัตว์ขึ้นแม็กก็ขึ้นช้า ใช่ไหม แม่งเรื่องจริงมันคงไม่มาแบบงึกงักเหี้ยอะไรอย่างนี้หรอก มันมีเหรอ ครับชึกกักชึกกัก แม่งเอากูมาเอากูมากลางเกมเอากูมาเจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อีก
Cover, Bill! Be careful next time!
กระตุกอีกแล้ว ไม่ดันกันออกมาแล้วโธ่
Allied forces have taken objective Bravo one.
เสียใจเนี่ย โยนมาควัน เฮ้ยเหี้ยมาข้างหลังไอ้สัตว์อยู่กันยังไง โอ้ยผิดหวังมากเลยนะ โอ้ย เอ้ย
Allied forces are clearing objective Bravo two.
ดูนะ หนึ่งสองสองหนึ่งสามสามสามหนึ่งสามสองหนึ่งเจ็ดสี่สี่ห้าเก้าสิบ หกสิบเอ็ดสิบสิบสามสามสอง มึงดูข้างเขายิงแม่งตามเก็บ มึงดูมึงคิดดู
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
คิดดิมึงคิดไม่ได้ยิงแบบไม่คิดไม่ได้ ต้องมีนี่หน่อย
All units, defend the key objective.
ออกมาแล้วเนี่ย
Be advised, our forces have secured objective Bravo two.
กูมาเจอเฮ้ยมัน
The enemy has taken objective Bravo two.
โอ้ยมันยืนเต็มเลยนะ เอ้า หมอเอ้า อู้กูจะรั่ว โอ้โหวิ่งเหยียบหน้ากูสามคนเลยมึงคิดเอาเหอะรั่วไหมล่ะ มันต้องแบบไหนอ่ะ ไอ้ เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยบอกแล้วไอ้สัตว์โดน เชื่อไอ้เหี้ย ว่าเดี๋ยวโดน ดีนะน่ะไอ้สัตว์เข้ามาเหยียบหนึ่งกันทันน่ะถ้าเหยียบไม่ทันนะไปซีแล้วเนี่ย โอ้ย
Be advised, our forces have secured objective Bravo one.
โอ้ เหี้ย โดนกูว่าแล้ว นี่เอ็มซีอยู่นี่นี่ โอ้ยเอากูไปปล่อยอยู่แต่ละที่ เนาะไอ้เหี้ย
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
โอ้ แม่ง อ้าวเหี้ยพวกนี้ โอ้ยมันมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยเต็มเลย โอ้ยไอ้บอยมึงแซมแลมมั่งเหอะมันอยู่นี่ โดนกูว่าโดน โอ้
Lay your lives on the line for the betterment of the world.
ไปออกไอ้เหี้ยไปถอดเลยไอ้สัตว์เข้ามาแล้วมาเจอเหี้ยอะไรแบบนี้ นี่ ที่บอกว่ายืนยิงกันไว้ ยิงยิงกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนไหน หมอไอ้เหี้ยเล่นหมอวางกระเป๋ากันบ้างดิ เหี้ยวิ่งวิ่งแบกกันที่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โยนโยนไม่เหอะมึงไม่อะไรมึงแค่สะกิดนิ้วนิดเดียว มึงก็กระเป๋ามึงก็หล่นแล้วโอ้
Secure our last sector, whatever it takes.
โห แม่งแต่ทำให้มันยาก เหี้ย เดี๋ยวพอกูเล่นหยาบๆเดี๋ยวก็หาว่ากูหยาบอีกมันก็มันแบบอื้อหือมันสมองไอ้เหี้ย ใช่ปะล่ะ เหี้ยเพราะฉะนั้นมันมันไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวมึงเจอมิสเตอร์อนิรุทธกูเดี๋ยวมึงคอยดู อนิรุทธทำอะไร อนิรุทธ มาแล้ว โอ้ยเหี้ย ยิงกูไม่เลิกเลยไอ้สัส อ่ะอ่ะมาไงมึงมาไง
The situation is critical.
โอ้
Stand your ground. Defend at all costs. There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
กูโดนอะไรวะ เนี่ย อะไรวะ โอ้ย
This is our last position.
ไป
Secure it with all you've got.
ไปเดี๋ยวถอนตัวไปเลย เอา
Allied forces are attacking objective Charlie one.
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
Send reinforcements to the objective.
มึงดูดิมึงดูมันยิงกันดี หมดไหมล่ะ
Enemy forces are only slightly reduced. Accelerate the elimination of their troops.
หมอบแล้ว มาดิ น่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูหมอบแล้วมึงไม่รีบลงอ่ะเห็นป่ะแล้วกูโดนยิงเนี่ยเห็นไหม มึงมึงลงกับใครมึงลงกับใครแล้วมึงบอกให้กูหมอบ มึงไปจิ้มลงกับใคร ไม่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 สมปองแล้วเมื่อกี้มึงโดนยิงหรือเปล่ากูพูดคำเดียวถามคำเดียวเมื่อกี้มึง อ่ะแสดงว่าไม่ได้ลงกับกู ถ้ามึงลงกับกูมึงต้องโดนยิงอ่าเห็นปะล่ะมึงไม่ได้ลงกับกูเมื่อกี้นี้ถ้ามึงลงมึงต้องโดน ยิงกับกูแล้ว
This is our last defense. We must hold it.
เป็นรักมึงไม่ได้แล้วตอนนี้ เห็นปะ บอกเลยไอ้ที่จะในบ้านนอกบ้านนะโดนนะ
You're gonna be okay!
เย็ด คุณเก้
Anchor down!
Strategic beacon deployed.
Gotcha!
Allied forces are attacking objective Charlie one. Send reinforcements to the objective. This is the final line of defense. Hold it at all costs.
Appreciate ya!
โอ้ยเหี้ยติดหวยทั้งหนามันรู้จัก
Let's get you patched up!
บอกให้มิสเตอร์นี่รถนี่รถอันนี้รถไปหนึ่งได้ไหมเพื่อน มันน่าดูแล้วน่าจะมีแค่ตี น่าจะ น่าจะเหลือแค่ตีเรานี่แหละจริง เอ้า เหี้ยเอ้ย
Secure our last sector, whatever it takes.
แล้วมีละมีมีมีไปหนึ่งละมีไปหนึ่งละ
Target down!
กดไว้วะ โอ้โห
We have lost all sectors. Operation failed. Extract immediately.
เนี่ยเห็นไหม พอมันเจอคนเล่นไม่เป็นอะมันจะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ย เอากูเข้ามากลางเกมแล้วเอากูเข้ามาเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส เกมผู้ควยไอ้เฮีย มึงดูดิเอากูเข้ามากลางเกมแล้วเอามาเจอเฮียอะไรไม่รู้ มึงดู ไอ้สัตว์นี่มันเพื่ออะไรสัตว์แม่ง ควยเฮียพายเขาหัวเสียเนี่ยเกมโอ้ควย